Test หนึ่งสองสาม เอย yo what's up bro คุณอยู่กับผม Fearise กันอีกแล้วนะครับ อันนี้เป็นคลิปรีวิวตัวรันนะ โดยที่คลิปนี้เนี่ยจะมีการใส่ความคิดเห็นส่วนตัวค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับใครที่แบบคิดว่าเห็นต่างกับผมเนี่ยเม้นมาได้นะครับ แต่อย่าเม้นด่านะครับกูช่วงนี้กูใจบางนอนน้อย <laughs> โอเค เรามาเริ่มกันที่ตัวแรกนะครับ ตัวแรกผมให้เป็นโพแทสเซียมนะ ถ้าถามว่าทำไมให้เป็นโพแทสเซียมนะครับคือส่วนตัวเนี่ยผมสลิ่มโพแทสเซียมนะ ทุกคนอาจจะเกิดในยุคราชการไซเนปเอ็กนะครับ แต่กูเกิดในรัชกาลไซโพแทสเซียมนะ คือยุคไซเนปเอ็กผมยังไม่เล่นโปรนะครับ ผมก็เลยสลิ่มโพแทสเซียมหน่อยด้วยความที่ตัวรันมี ยู เอ็น ซี ค่อนข้างสูงนะครับ มี Decompiler แล้วก็สามารถ Multi Inject ได้นะ นอกจากนี้ยังเป็นตัวเดียวนะครับใน Tier S ที่อยู่ตรงเนี้ยที่เป็น Lifetime ตัวอื่นนี่ต้องจ่ายอาทิตย์ละประมาณ หกถึงเจ็ด ดอลนะครับ แต่ตัวนี้จ่าย ยี่สิบ ดอลแล้วอยู่จบนะ แม้ว่าราคาของมันจะสูงมากขนาด ยี่สิบ ดอลเนี่ยตีประมาณ หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย ได้เลยอะแต่ว่าด้วยความมัน Lifetime ผมมองว่าค่อนข้างคุ้มนะสำหรับคนที่เล่นโปรบ่อยๆ ซึ่งในไทยก็มีหลายร้านที่ขายนะ ผมเห็นประมาณ สองสาม ร้านแต่ว่าหาซื้อยากนิดนึงนะครับ เทียบกับตัว เอ ดับเบิลยู พี กับ Wave เนี่ย พวกนี้หาซื้อได้ง่ายกว่ามากทำมาที่ตัวต่อไปนะครับ เอ ดับเบิลยู พี อันนี้ล่าสุดเพิ่งแตกไปนะ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะกลับมาแบบหายตอนไหน แต่แตกไปก็เอาเรื่องอยู่เห็นดาวมาครึ่งอาทิตย์แล้ว เอ ดับเบิลยู พี เป็นตัวรันที่ ยู เอ็น ซี แทบจะตันนะครับ ขาดอีกนิดนึง มี crash บ้างนะครับ แล้วก็ไม่ใช้ Blockstrap ราคาค่อนข้างโอเคกว่า Wave นะ ถ้าผมจำไม่ผิดจะอยู่ประมาณ หกจุดสี่เก้า ดอลลาร์นะ Wave นี่ล่อไป เจ็ด กว่าๆเลยอะเป็นตัวรันที่เหมาะสำหรับการทำไก่ตันนะครับ ด้วยความที่มันเสถียรมาก แต่ว่ามันจ่ายแล้วก็ราคาแพงอยู่นะที่เริ่มประมาณ สองร้อย ถ้าแบบร้านขายถูกๆ ถัดมาที่ตัวเซนิตนะครับ อันนี้ส่วนตัวผมไม่เคยใช้นะ แต่เขาบอกว่า crash ง่ายมากๆ ยู เอ็น ซี สูง ไม่ใช้ Blockstrap ถ้าวันในรุ่นของ ยู เอ็น ซี ตันนะครับ ตัวเนี้ยราคาถูกที่สุดแล้ว เพราะถูกกว่า เอ ดับเบิลยู พี แล้วก็ถูกกว่า Wave นะ แต่อันนี้ผมไม่เคยใช้เลยพูดเลยมากไม่ได้ถามมาที่ขวัญใจมหาชนนะครับ Wave Wave นี่ดีสุดในรุ่นแล้วนะ เป็นตัวที่ชื่อว่าเสถียรที่สุด แพงที่สุด คือตัวมันแพงมาก ซื้ออาทิตย์หนึ่งเนี่ยสองสามร้อยได้เลยอะถ้าซื้อรายเดือนนี่แปดเก้าร้อยก็มีนะครับ แพงมากนะเฉลี่ยตกวันละยี่สิบสี่บาทนี่ไม่ตลกนะครับ Wave นี่ส่วนใหญ่ที่ใช้เนี่ยจะเห็นเป็นพวก hub ใหญ่ๆใช้นะ hub ผมก็มีการใช้นะครับ ก่อนย้ายมาเป็นโพแทสเซียมนะ เพราะว่าตังค์หมดแล้ว Wave เนี่ยส่วนใหญ่เอาไว้เขียนโค้ด ตัวรันก็ได้ครับ เอาไปทำไก่ตันก็ได้นะผมรู้สึกเห็นในเขียนโค้ดจะบ่อยกว่านะถัดมาที่พวกตัวรัน จี เอ นะครับ อันนี้กูเปิดมาอย่างไรอ่ะกูเปิดแล้วเซริแวร์เป็นตัวแรกนะครับเซริแวร์เนี่ยมี ยู เอ็น ซี สูงมากนะ ผมบอกเลยเลยว่า ยู เอ็น ซี มันเนี่ยไม่ได้ต่างจาก ที ไอ เอส เลยนะครับ แต่ปัญหาที่มันอยู่ ที ไอ เอ คือน้องเนี่ย inject ติดง่ายจริง crash น้อยมากๆ ยู เอ็น ซี สูงแต่ความเสถียรด้าน ping กับ frame rate เนี่ยไม่ได้สู้พวก ที ไอ เอส นะครับ ก็เลยตกมาอยู่ ที ไอ เอ แม้ว่าจะมีข้อดีไม่ได้ต่างกันมากก็ตาม ก็ราคาน้องนี่ค่อนข้างจะสูงนะครับ เดี๋ยวขอเช็คราคาเว็บกันอ่าสิบดอลต่อเดือน ยังไม่อัปเดตด้วย ก็ถ้ามันสิบดอลต่อเดือนยังไม่ได้อัปเดตด้วยก็ไปซื้อโพแทสเซียมนะครับ ผมสลิ่มโพแทสเซียมไปแล้วทำมาได้ตัวอื่นนะครับ Volcano Volcano เป็นตัวรันฟรีนะครับ คล้ายๆเซริแวร์สภาพคล้ายๆกัน inject ง่าย crash บ้าง ยู เอ็น ซี สูงและไม่ใช้ Blockstep แต่ปัญหาของมันคืออะไรครับมันอยู่ tier A มัน get key นานนะครับ get key ทุกๆ หก ชั่วโมง หก ชั่วโมงนี่ถ้าเราเล่นเกมเราจะรู้กันดีนะครับว่าเราเล่นเกมกันเนี่ยมันประมาณ สอง ชั่วโมงแล้วแบบ <laughs> มันก็นับเวลาต่ออยู่ดีใช่ไหม get key นานมาก หก ชั่วโมงถี่เกินไปนะครับ ถัดมาที่ตัวอีกตัวนึง Velocity Velocity นี่เป็นตัวรันที่น่าจะอ่อนสุดใน พวกพวกนี้นะ น่าจะอ่อนสุดใน tier A แต่ว่าน้องไม่ต้อง get key นะครับ ผมเลยให้อยู่ตรงนี้ ยู เอ็น ซี กลางๆ ไม่ค่อย crash แต่ inject ช้ามาก น้องเปิดหลายจอได้นะครับ แต่ว่าเวลาล่มทีหนึ่งนี่ล่มนานนะ ด้วยความมันเป็นตัวฟรี มีรอบนึงผมเห็นมันล่มอยู่ประมาณแบบเป็นอาทิตย์อะไอ้เหี้ยกูรอมาหกเจ็ดวันมึงยังไม่หายอีกแล้วก็โอเค เปลี่ยนไปใช้โพแทสเซียมเที่ยวคลิปนี้กูขายโพแทสเซียมเนี่ยผมไม่ได้ผมไม่ได้ขายด้วยซ้ำผมก็ใช้ตัวถัดมานะครับสวิปสวิปนี่คล้ายๆ Volcano นะ มี get key เหมือนกัน get key รอบหนึ่งใช้ได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ ที่เหลือคล้ายๆกัน ยู เอ็น ซี สูง crash บ้างเล็กน้อย blah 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 ไม่ค่อยต่างกันมาก แต่ว่าเวลาจะ get key รอบหนึ่งนี่ผมรู้สึกว่าผมผ่านประมาณห้าหกด่าน มึงนานมากนะครับทำให้ผมรู้สึกเซลล์สมองตายเวลาผมจะ get key มันแต่ละรอบ มึงเปิดขายกูก็ซื้อถ้ามึงขายแบบ lifetime ถัดมาที่ตัวต่อไปนะครับ tier B นะ เราอยู่กันที่ tier B Visual นะครับ Visual เป็นตัวรันฟรีนะ แต่ผมไม่ค่อยเห็นคนไทยใช้นะครับ เป็นตัวรันที่ inject ง่าย crash บ้าง ยู เอ็น ซี กลางๆ เป็นตัวรันฟรีเปิดหลายจอไม่ได้แล้วก็ไม่มี decompiler นะครับ มันเลยอยู่แค่ tier B นะ ผมไม่ค่อยเห็นคนไทยใช้นะเพราะเลือกได้ก็ไม่ต้องใช้ก็ได้ครับ มันมีตัวฟรีอื่นที่น่าสนใจกว่า ถัดมาที่ตัวนี้นะครับ Proton Proton นี้ถ้าส่วนตัวเปิดๆเลยไม่ต้องพูดมากพูดมากให้มากความนะผมจะแนะนำไม่ให้ซื้อเพราะว่าน้องโปรตอนเนี่ยมีราคาเสนอขายอยู่ที่ Lifetime ยี่สิบ ดอลนะครับ เท่าโพแทสเซียมเลยเฮียมึงแพงไว้เปล่าไอสัตว์อยู่แค่ tier B เอง น้อง ยู เอ็น ซี สูงก็จริงนะครับ แต่ว่าเสถียรภาพภาพรวมของมันก็จะอยู่แค่แบบ tier B เพราะงั้นไปซื้อโพแทสเซียมจะดีกว่า วันนี้กูพูดกี่คำแล้วเนี่ย อ่า นี่ผมเคยใช้ Zeno อันนี้ดีดี Zeno เป็นตัวรันที่ต้องโหลดใหม่ทุกครั้งเวลาที่จะมันอัปเดตนะครับ มันไม่ได้แบบอัปเดตติดเครื่องเหมือนตัวอื่นนะ ข้อดีคืออย่างเดียวของ Zeno นอกจากที่มันฟรีก็คือมันอัปเดตไวนะครับ ด้วยความที่น้องเป็นตัวรันที่ฟังก์ชันไม่ได้คุมเฮียอะไรเลยนะครับ ยู เอ็น ซี แม่งต่ำเตี้ยเลี่ยดินแถมขี้โม้อีก inject ติดยาก crash บ่อย เหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบ get key นะครับ แล้วก็โอเคกับการที่เข้าไปโหลดใหม่ทุกวันนะก็โอเค ถัดมาที่ tier D นะครับ tier D นี่ผมพูดได้เลยว่าขยะนะโซลาร่านี่เหมือนซีโน่นะครับ แต่ lag กว่า อันนี้แบบ lag มาก ผมเห็นคนเอาไปใช้ map บอลน่ะแม่งกระตุกชิบหายผมไล่มันไปใช้ซีโน่ให้อย่างน้อยก็ลื่นกว่า วางไว้ที่เดิม อย่าไปใช้นะครับโซลาร่าไวรัสเยอะไม่คุ้มเครื่อง คือทุกตัวตัวรันมันมีไวรัสแหละครับ แต่แบบ <laughs> ถ้าไวรัสมึงจะกระตุกขนาดนี้อย่าไปใช้มันไลแนบแซดอันนี้ผมไม่เคยใช้นะ ขอเช็คราคาก่อน เขาเขียนว่าอาทิตย์ละร้อยเก้าสิบนะครับ อันนี้จาก reseller นะ อาทิตย์ละร้อยเก้าสิบกับตัวรัน tier D ผมมองว่าไม่ค่อยคุ้ม ในเว็บไซต์ไม่มีเช็ค ยู เอ็น ซี ของตัวนี้ด้วยนะครับ ไม่ไม่มีเช็ค ยู เอ็น ซี ผมค้นๆดูแล้วหาซื้อยากนะครับ แล้วก็ไม่มีข้อมูล ยู เอ็น ซี เลย น่าจะเลิกขายไปแล้วหรือเปล่าก็เลยอยู่ตรงนี้อ่ะซึ่งอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวจากผมแล้วก็ทีมงานผมที่เขียนโค้ดนะเขาเป็นคนจัด tier list นี้ให้แล้วผมก็ถามถามเขานิดนึงนะ ซึ่งถัดไปเราจะไปเริ่ม phase สองกันที่ตัวรันมือถือนะ ตัวรันมือถือเนี่ยเฮียเขาจัดไว้แบบนี้นะครับ coding ผมจัดไว้ให้ เขาบอกว่าเดลต้านี่น่าจะดีที่สุด แล้วก็มี เค เอ็น แอล กับ Cryptic แต่ที่เห็นบ่อยสุดที่คนใช้นะ ที่คนใช้ผม tracking ไว้ว่าลูกค้าใช้อะไรบ้างเนี่ยเขาใช้เดลต้ากันซะส่วนใหญ่ ด้วยความที่มันอยู่มานานด้วยแหละ แล้วก็marketing เขาดีจริงนะครับ คนแบบ <laughs> แห่ใช้เยอะ แล้วเดลต้ากูอยู่ไหนในจอกูเนี่ย เออ กูเจอแล้วนะเดลต้าหน้าตาแบบนี้ครับเขาเรียกว่าตัวรันนินจานะ เด็กเขาเรียกกัน อันนี้ของดีจริงนะครับ ของดีมาก เรื่องในบรรดา ที เอส เนี่ยคล้ายๆกันหมดนะครับ แต่รู้สึกว่า เค อาร์ เอ็น แอล จะ cast บ่อยกว่าเพื่อน แล้วก็ Cryptic เนี่ยจะไม่ค่อยเห็น ถัดมาที่ ที ไอ เอ นะครับ อาร์เซอุสน้องไม่ได้มีรายละเอียดอะไรเยอะนะ มัน ยู เอ็น ซี สูง แต่มัน cast บ่อย แล้วผมก็ไม่ค่อยเห็นคนใช้ด้วยนะ อันนี้ไม่ไม่ค่อยเห็นคนใช้ เทียบกับ เค อาร์ เอ็น แอล ผมเห็น เค อาร์ เอ็น แอล บ่อยมากกว่า เอาเชียแล้วก็ถัดมาที่ Codex นะครับ อันนี้หนักเลยผมไม่เห็นใครใช้เลยนะครับอะแบบไปดูtracking แมบไม่มี อาจจะด้วย ยู เอ็น ซี น้องต่ำกว่าเพื่อนนะครับ แล้วก็เรื่อง cast บ่อย ก็เลยไม่มีคนใช้นะครับ ก็ถ้าผมให้ข้อมูลตรงไหนผิดไปก็พี่รู้พี่มันเลว ผมไปละ